ติดตั้งกระจกป้องกันความเสี่ยงเรียบร้อยครับ
วางยางป้องกันจุดเสี่ยงเรียบร้อยครับ
ติดตั้งสัญญาณไฟจุดเสี่ยงเรียบร้อยครับ
จากสถิติของพื้นที่โดยเฉพาะตำบลทรายขาวอำเภอพานช่วงเทศกาลมันจะเป็นช่วงที่เกิดอุบัติเหตุสูงมากเวลาประสบอุบัติเหตุครั้งหนึ่งความสูญเสียก็จะเกิดขึ้นเยอะ
บ้านเราเสียชีวิตจากการบาดเจ็บทางถนนมากที่สุดในอาเซียนเป็นอันดับเก้าของทั้งโลก ปัจจัยต้นทานก็คือเรื่องเหล้า เช่นว่าดื่มแล้วก็ไปขับแม้ไม่เมาเนี่ยนะครับมันก็สามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุ
เราก็จะมีกระบวนการเกณฑ์คนนะครับมาทำเรื่องของด่านชุมชนเรื่องของการรณรงค์มันก็ได้ผลในช่วงที่เราทำเลยช่วงนั้นไปมันก็กลับมาสภาพเดิมอีกแล้วพอดีจังหวะที่เราไปคุยกับทางสสสสสก็เห็นความตั้งใจของเรานะครับแล้วก็ช่วยกันทำทุกคนช่วยกันสกัดนะฮะอย่างน้อยสุดสกัดในส่วนของพื้นที่ของตนเอง
ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยนะครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ
ในส่วนของนักเรียนเองอันนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งของหลักสูตรก็คือแรลลี่เราอ่อน ป้ายนี้หยุด ป้ายนี้ทางแยกป้ายนี้ไฟแดงนะเขาต้องทำยังไงเด็กเขาก็จะได้ซึมซับในจุดนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออย่างน้อยเราปลูกฝังให้เด็ก
ต้องถือว่า วันนี้สสสยกมาไว้ที่นี่เลย เรามาดูเรามาศึกษาเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ
ในส่วนของตำบลขับขี่ปลอดภัยเนี่ยเขาไปสำรวจเรื่องจุดเสี่ยงเขาก็ค้นพบว่าจุดเสี่ยงมีกี่แห่งเขาก็รู้เลยว่าเขาจะต้องแก้ไขปัญหาจุดเสี่ยงต่างๆเหล่านี้วิธีการแก้ไขได้ยังไงก็คือต้องเอาพลังทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคท้องถิ่นภาคประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาดูว่ากฎหมู่บ้านต่างๆที่ออกมา ใครเมาแล้วยังขับให้มาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ก็คือการบูรณาการการทำงานร่วมกันซึ่งเป็นแนวทางหลักของสสสที่ไปสร้างให้มันเกิดขึ้นมาในชุมชน
สสเองเนี่ยนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายนะครับเราได้มาพัฒนาระบบนะฮะกลไกของชุมชนเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางท้องถนนหรือความปลอดภัยท้องถนนนะครับสร้างไฟกระพริบเอ่ยนะครับทาสีตีเส้นนะครับสร้างข้อตกลงภายในในชุมชนที่ทำกันเองผลออกมาได้ดีมากอุบัติเหตุที่ลดลงนะฮะชุมชนมีความเข้มแข็งสามารถสร้างความยั่งยืนในการแก้ปัญหาต่างๆต่อไปในอนาคตได้ครับ
เมื่อก่อนนี้ก็ชนกันเยอะค่ะ เป็นระนาวเลยค่ะ อบต.และสสสเข้ามาทำป้ายทำกระจกให้อุบัติเหตุลดลงทำให้ชาวบ้านสบายใจขึ้นค่ะ
ตำบลทรายขาวเป็นตำบลที่เข้มแข็งมาก แล้วก็ตัวของผู้นำองค์กรเองเนี่ยครับก็มีความพร้อมจากค่าสถิติที่เราทำหลังสุดเนี่ยก็ชัดเจนเนาะเพราะว่าเขาสามารถลดสถิตินะครับจากที่เกิด สามสิบแปด ครั้งเนี่ยลงเหลือแค่ไม่ถึง สิบ ครั้งเอง นอกเหนือจากนี้เนี่ยทางด้านของทรายขาวเองเนี่ยก็ยังมีเครือข่ายที่เป็นภาคีในระดับตำบลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกทรายขาวเป็นศูนย์กลางเป็นแม่ข่ายนะครับแล้วก็ชวนตำบลที่อยู่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าอยู่บนเส้นทางของพหลโยธินเหมือนกันนะครับมาทำเป็นงานบูรณาการ การขยายผลของเราเนี่ยเรากำลังคิดว่าเราอยากจะยกระดับงานในระดับตำบลของเราอะที่เราทำอยู่ หนึ่งร้อยสิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยสิบหก ตำบลเนี่ยให้ขึ้นมาเป็นระดับอำเภอให้หมดเลย ถ้าเราเอาจริงนะในพื้นที่ของสสเจ็ดอำเภออุบัติเหตุลดลงไป สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับมันเป็นสิ่งที่กระทำได้ถ้าทำจริง
ต่อให้การแพทย์ดียังไงเนี่ยนะครับเวลาเกิดบาดเจ็บทางถนนที่ชนกันแรงๆเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันตายภายในหนึ่งชั่วโมงการแพทย์จะเจริญไงเกิดหน้าโรงพยาบาลก็ตายนะครับมันการแพทย์นี่ปลายเหตุจริงๆต้นเหตุคือการป้องกันอุบัติเหตุไม่ใช่เรื่องเวรกรรมมันเป็นเรื่องสามารถป้องกันได้และพิสูจน์มาแล้วทั่วโลก